ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ อาจารย์คนล่าฝันงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เป็นแบบนี้นะคะ คลิปแรกของเพิ่นนะคะ ให้วิ่ง3เป็นบนอย่างเดียวนะคะ วิ่ง3วิ่ง5จับคู่ให้53 63 73 83เลขออก903นะคะ เพิ่นก็เลขวิ่งกันเน้นเลข3นะคะ เลขออก903แล้วต่อมานี่จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายอาจารย์คนล่าฝันฝันว่ามีคนมาตะโกนบอกให้ซื้อเลขตัวนี้นะคะ อยากถูกเลขให้ซื้อตัวนี้คือ953นะคะ เลขออก903นะคะ เป็นหนาที่เสียดาย แต่ว่าเลขสูตรคำนวณของเพิ่นเพิ่นก็ยังยืนยันว่าเพิ่นเน้น53นะคะ เลขออก903นะคะ เลข3ตัวผิดตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าในมือนี้อาจารย์เพิ่นจะให้เลขสูตรคำนวณมาก่อนเลขวิ่งเลขแลนบ่เคยหลุดเลยนะคะ แล้วเลข2ตัวค่ะ ผิดตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนา ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่1 มิถุนายน 2566นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นไงสบายดีไหมคะ ฮัลโหล
จะบ่ค่อยสบายหรอกครับ
อ๋อ เป็นคือกันเลยค่ะ เสียงกับบ่ค่อยมี หายกับเกือบปกติแล้ว แต่ว่าเสียงบ่ค่อยมี อาจารย์เฮ็ดงานอยู่บ่ค่ะตอนนี้
กับเพิ่งเข้ามาเฮ็ดครับ กำลังเคลียร์งานอยู่
ค่ะเอาถ้านนทิยาโทรเอาแนวทางนี้ได้บ่ค่ะตอนนี้
ครับได้ครับ
ค่ะเพราะว่า เมื่อคืนนี้เด็กก็เลยบ่โทรกลับค่ะอ้าว
อ๋อครับบ่เป็นหยังครับ
แนวทางของอาจารย์ก็เสียดายเนาะเลขความฝันที่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันบอก953ผิดตัวเดียวผิดแต่ตัวกลาง
ผิดตัวกลางเนาะ
ค่ะที่ฝันว่าเพิ่นมาตะโกนบอก953อะ ออก903เสียดาย ถ้าออก953นี่ก็ตรงๆเลยนะคะอาจารย์
ครับแม่นอยู่ครับ
งวดนี้ฝันแล้วบ่คะ
วันนี้บ่ทันได้ฝันหรอกครับ
แต่ว่าให
แต่ที่ให้เรียกชุดครับ
้เลขสูตรคำนวณมาก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นครับ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ไอ้5กับ0ครับ
5กับ0เลขวิ่ง
ครับวิ่งไปที่5ครับ
เน้นที่เลข5 เป็นบนอย่างเดียวหรือว่าบนล่างค่ะอาจารย์
ชุดนี้เป็นบนอย่างเดียวครับ
อ๋อบนอย่างเดียว
05ครับ
05ค่ะ
05แล้วก็มีอยู่07ครับ
07ค่ะ
57ครับ
57ค่ะ
ตัวพิธีว่าเป็นหาเก้านี่จะเปลี่ยนเป็น35แล้วครับ
35ค่ะ
ครับ มีคำนี้แหละครับ
35มี5 05 05 07 57 39อาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
ตรงนี้เป็น35นะครับบ่เป็น39ครับ
อ๋อ35 บ่ค่ะ
ตัว ครับตัวสุดท้ายอะครับ
ตัวสุดท้ายเป็น35
มีชุด3ตัวนั้นนะครับ
ค่ะ3ตัวค่ะ
ชุด3ตัวที่มี935ครับ
935
กับ905ครับ
935กับ905นนทิยาลงไปตามไลน์ของอาจารย์ ที่แรกอาจารย์ส่งมาให้เป็น507บัดนี้ลงเป็น90 935มันปะคะอาจารย์
ตัวครับตัวสองตัวท้ายนี่ตัวเป็น507นี่เปลี่ยนออกไปก็ได้ครับ
คะ
มันก็มีอยู่กันครับแต่ว่ามัน เป็นตัวรองอยู่นั่นนะก็เลยอยากเอาเป็นตัวเด่นให้
ค่ะ คือนนทิยาลอกออกมาตามลายเป็น905 507
ครับแม่นครับ
วันนี้อาจารย์เปลี่ยน <laughs> ที่ว่านนทิยาบ่ลบออกเปลี่ยนเป็น905กับ935มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวนนทิยาสรุปก่อน สรุปว่าแนวทางของอาจารย์ คนล่าฝันงวดวันที่1 มิถุนายน 2566เลขวิ่งเลขแล่นอาจารย์ให้0กับ5เน้นที่เลข5เลขชุดนี้เป็นบนอย่างเดียว จับคู่ให้ก็จะมี05 07 57กับ35ตรงกันป่ะคะอาจารย์
ครับตรงกันครับ
สำหรับเลข3ตัวอาจารย์ให้เป็น905กับ935แต่ว่า507น่ะนนทิยาลอกออกมาจากอะไรอาจารย์ส่งให้แต่ที่แรกก็เลยบ่ลบเอาลงไปน้ำกัน แต่ว่าเลข3ตัวนี้เน้นที่905ตรงกันป่ะคะอาจารย์
ครับตรงครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะ เพิ่นก็จะให้ต่องวดแบบนี้เลขวิ่งนี่บ่หลุดเลยนะคะ วันที่ผ่านมานี่ก็เข้า3นะคะวิ่ง3แต่ว่าเลข3อยู่ท้ายหมดเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะจับประเด็นดีๆแล้วค่ะงวดที่ผ่านมานี่ให้วิ่ง5กับ3เน้นที่เลข3เป็นบนอย่างเดียวนะคะ53 63 73 83เลขออก03นะคะ แต่ว่างวดนี้อาจารย์เพิ่นก็ให้มา4คู่คือเก่านะคะ เป็นเลขวิ่งเลขแลน0กับ5เน้นที่เลข5จับคู่ให้0 5 0 7 5 5 7กับ3 5นะคะ เลข3ตัวให้มา905 935แต่ว่า9 507นี่นนทิยาเขียนแต่ที่แรกแล้วนะคะเพิ่นส่งให้ตามไลน์ก็เลยบ่ลบนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็มีซ้ำนี่นะคะแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะว่าแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่1มิถุนายน2566จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะเลขทุกตัวเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะนนทิยาก็จะขอจบคลิปแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ